สวัสดีครับ Mr. Tom Channel นะครับ วันนี้ผมมาที่กองบินทหารเรือนะครับ ที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ มาถ่ายคลิปวิดีโอที่พิพิธภัณฑ์เครื่องบินของกองการบินทหารเรือนะครับ เมื่อกี้ผมลืมกดบันทึก แล้วก็ถ่ายไปเรียบร้อยแล้วรอบหนึ่งโอ้โห พอมาเปิดดู เอ้า เราลืมกดบันทึกไว้นะครับ เลยไม่เป็นไร ถ่ายใหม่นะครับ ก็เลยมาอยู่ที่เครื่องบินลำนี้ซึ่งจริง ๆ แล้วเป็นลำสุดท้ายที่ผมอัดคลิป แต่ทีนี้พอมาดูในคลิป เอ้า เราลืมกดอัดนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เนื่องจากเป็นคลิปที่ต่อเนื่องจากของปีที่แล้วนู่นนะฮะ ที่ผมมาอัดคลิปไว้ครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เขามีเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเครื่องบินที่เอามาเพิ่มนะครับ แล้วก็การจัดในเรื่องของเครื่องบินเนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับ ตอนนี้มีหลายลำเลย แล้วก็เหมาะกับการที่จะเข้ามาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วยนะฮะ วิธีการเข้ามาก็ไม่ยากครับ แลกบัตรแล้วก็เข้ามาได้ แล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้นะครับเนี่ยมีเครื่องบินหลายลำนะครับ ใครมีความรู้เรื่องเครื่องบินก็เข้ามาคอมเมนต์ที่ด้านล่างไว้ได้นะฮะ ผมก็ไม่มีความรู้ในเรื่องของเครื่องบินนี้สักเท่าไหร่ว่าเรียกอะไรบ้างนะครับ แต่ตรงด้านนู้นนะก็เป็นเครื่องบินแบบลำเลียง แล้วก็เป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของพวกเครื่องบินเจ็ตต่างๆอ่ะเดี๋ยวพาท่านมาดูก่อนที่จะเดินกลับไปที่สะพานเนาะเสียดายนะครับ ก็เป็นอะไรที่เป็นบทเรียนเลย โอ้เมื่อกี้เดินมาไกลด้วยนะครับ แล้วก็พื้นมันก็แฉะนิดนึงอ่ะ แต่ก็ดีแล้วไม่เป็นไรครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูคลิปกันนะฮะมีด้านนู้นนะฮะ จะเป็นเครื่องบินเจ็ตแล้วก็เป็นเครื่องบินแบบลักษณะของการลำเลียงบุคคลนะฮะผมเรียกไม่ถูกเนาะถ้าผิดต้องขออภัยด้วยอะไรกันนะตรงนี้3ลำที่พิเศษกว่าลำที่จอดเป็นพระเอกอยู่ด้านนู้นเนี่ย ก็ในเรื่องของตรงลำตัวของเครื่องบินเนี่ย มันจะมีเหมือนเป็นโพรงอะตรงเนี้ยผมไม่รู้ว่าเทคนิคของเขาก็คือจะเอาอากาศที่มันเข้ามาเนี่ยไประบายในเรื่องของความร้อนของเครื่องหรือเปล่าหรือว่าอะไรก็ไม่ทราบนะฮะแต่มันจะเป็นลักษณะของอย่างนี้ฮะด้านในก็ไม่มีอะไรละด้านในไม่มีอะไรละ เป็นโพรงโล้นๆไป นะฮะ เดี๋ยวให้ดู ส่องกล้องเข้าไป เป็นโพรงโล้นๆอย่างเงี้ยฮะ ไม่รู้เห็นป่ะนะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ติดอยู่ว่าเป็นของ ฝูงบินอะไรนะครับอันนี้ฝูงบิน104กองบินที่1นะครับของราชนาวี ก็ทุกลำนี้เป็นของราชนาวีหมดฮะ แต่ว่า เขาเรียกว่าลักษณะของอะไรนะปลดประจำการไปละนะครับ นี่ลำพระเอกเลย นะฮะ แต่จริงๆแล้ว เครื่องบินพวกนี้ก็จะมีเสน่ห์ของเขาในแต่ละ ลำกันไปนะ ตัวนี้ก็จะดู คุ้นๆนะเห็นใน ภาพยนตร์บ่อยๆหน่อย ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ท็อปกันเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ สวยมุมไหนก็สวยฮะ เหมือนมันจะพุ่งทะยานไปในอากาศได้ดีมากเลยเนี่ยลำเนี้ย นะครับ เข้ามาได้นะฮะ สำหรับ ประชาชนนะฮะที่สนใจจะเข้ามาถ่ายรูปนะครับ บันทึกวิดีโอ นะฮะ เอาไว้ดู นะครับ นี่ด้านหน้าเดี๋ยวให้ดูภาพ มุมตรงนี้แล้วกันสวยๆ ครับ ก็คงจะต้อง บอกลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับในส่วนของ คลิปวิดีโอที่พามาดู เครื่องบินในวันนี้นะครับ บันทึกวิดีโอวันที่ 30 เดือนตุลา 2559 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ